สวัสดีครับ ผม นายธนุวัฒน์บินกระโทก อี อี หกสองหนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งสี่ขีดหนึ่ง วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับใบงานที่หนึ่ง การทดลองที่สี่ เรื่อง การวัดความต้านทานด้วย วิธี โวลต์แอมป์นะครับ อันนี้เป็นรูปวงจร ขนาดสั้นนะครับ หรือโวลต์ถูกต้องเป็นวงจรคร่าวๆนะครับผม อันนี้อันที่สองคือ วงจรขนาดยาวหรือ แอมป์ถูกต้องนะครับผม ต่อไปเป็นการ simulate วงจรนะครับ ที่ผมได้ ทำขึ้นมาแล้วนะครับผม อันนี้จะให้ดูความแตกต่างนะครับผม ของ ความต้านทานที่ หนึ่ง เค แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มนะครับผม อันนี้เป็นวงจร ขนาดสั้นโวลต์ถูกต้อง อันนี้จะนิยม ในการวัดตัวต้านทานที่มีค่าต่ำๆนะครับผม มีค่าต่ำมาก ก็คือจะได้ค่าโวลต์ที่แม่นยำและถูกต้อง ส่วนอีกหนึ่งวงจรนะครับผม ขนาดยาว หรือแอมป์ถูกต้องนะครับผม อันนี้ ผมก็จะเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะครับผม ที่ ตัวต้านทาน หนึ่ง เค แล้วก็ หนึ่ง โอห์มนะครับผม อันนี้จะแสดง ถึงจะแสดงให้เห็นถึงแอมมิเตอร์ ในการวัดกระแส ที่จะมีความต้านทานที่จะมีกระแสที่แม่นยำและ ไม่ผิดพลาดนะครับผม ในวิธีแบบนี้เราจะ ใช้ในการวัด แรงดัน เอ้ย ขออภัยนะครับ ที่เราจะใช้วัด ที่ค่าความต้านทานที่มีค่าสูงมากนะครับผม เราจะใช้แอมป์วัดหรือว่าเป็นการต่อ ขนานยาว แอมป์ถูกต้อง ครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็จะมาสรุปสั้นๆ เพื่อที่จะให้เข้าใจนะครับผม ก็คือ ในตัวต้านทานที่มีค่าต่ำนะครับผม เราจะใช้การต่อวงจร ขนาดสั้นนะครับผม เพราะ ค่าแรงดันที่ตกคร่อม ตัวต้านทานที่มีค่าน้อยมากๆนะครับผม จะทำให้ มัลติมิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ แสดง ค่าแรงดันที่แม่นยำและถูกต้องนะครับผม ส่วน อีกหนึ่งข้อนะครับผม ก็คือในตัวต้านทานที่มีค่าสูง จะใช้การต่อวงจรแบบขนานยาวนะครับผม เพราะมีค่ากระแสที่ผ่านตัวต้านทานน้อยมากนะครับผม จะทำให้แอมมิเตอร์แสดง ค่ากระแสได้แม่นยำและถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับผม ผมขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ